สวัสดียามเช้า อรุณสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทายถามข่าวเพื่อนๆ เอฟซี พ่อใหญ่สาย เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามา เหตุการณ์ปกติพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เบิดทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อครับเด้อ พี่น้องเพื่อนๆ ร่วมโลก อยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว มื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่สายยูทูบเด้อ พ่อใหญ่สาย อบต. ครับ หลังจากกรีดยางแล้วแล้วก็ตี 5 กว่าๆ ครับพี่น้อง กว่าๆ ละ เข้า 6 โมงแล้วพี่น้อง ตี 5 ครึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยัง ช่วงนี้นานแจ้งเด้พี่น้อง หน้าหนาว หน้าหนาวนานแจ้ง เดี๋ยวเข้าหน้าฮ้อนแล้วครับ เริ่มเป็นหน้าฮ้อนแล้ว เป็นหน้าฮ้อนแล้วล่ะครับ บ่แม่นหน้าหนาวดอก เพราะว่ามันยังคาบเกี่ยวอยู่พี่น้องเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮงเพื่อนๆ เอา ดื่มกาแฟพี่น้อง กรีดยางแล้ว แล้วก็ซ้ำเช้าแล้วก็มาดื่มกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพพี่น้อง กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ เอา สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ กาแฟมีคาเฟอีน เตือนความจำ บำรุงสมองเนาะพี่น้องเนาะ สู้เด้อ เอา ดื่มก่อนพี่น้อง บ่หยังดอก พ่อใหญ่สายก็ได้ กาแฟไข่ลวกพี่น้อง ไข่ลวกมื้อละหน่วย ฟังเสียงกบฮ้องพี่น้องเอ้ย มันก็สิฝนหลังจากเดือน 3 เพ็งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเดือน 3 เพ็งอยู่ เดือน 3 เดือน 3 เพ็งละผ่านมาละ เดี๋ยวนี้เป็นเดือนแรมครับพี่น้อง เดือนแรม เดือนยังเป็นเดือน 3 พี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง ไข่ลวก ไข่ลวก มันจะเป็นไข่ต้มพี่น้อง บ่ยังไงหรอก พ่อใหญ่สายก็มื้อละหน่วย หรือสองมื้อต่อหน่วยพี่น้อง สิมื้อละหน่วย หรือสองมื้อต่อหน่วย ก็บำรุงเนาะพี่น้องเนาะ บำรุงร่างกาย กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ คันอยู่เพื่อกินมันสิเป็นรอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะครับ เฮ็ดได้กินได้ก็นอนได้นอนหลับล่ะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงก็เฮ็ดงานได้ก็สู้ต่อไป คนเฮาเกิดมา ทุกคน ทุกคน บ่ว่านกว่าหนูก็ต้องหาอยู่หากินคือกันล่ะพี่น้อง คนคือกัน ประกอบอาชีพไผมัน สัมมาอาชีพไผมัน ก็อาชีพคนเฮาเนี่ยก็เป็นร้อยๆ อาชีพพันอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พุ้นแหละ ตั้งแต่เฮ็ดรับจ้าง เฮ็ดไม้จิ้มฟันอันน้อยๆ จนฮอดเครื่องบินพู้นล่ะพี่น้อง ก็คนละเฮ็ดพี่น้อง ก็เป็นงาน งานไผงานมันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มีสวนก็เฮ็ดสวน ผู้มีนาก็เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ผู้บ่มีนาก็รับจ้าง ซุมื้อนี้บ่มีสวนยางก็ได้เฮ็ดสวนพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็กรีดรับจ้าง ไปขึ้นยางรับจ้าง ไปเก็บยางรับจ้าง โอ้ย บ้านเฮาเดี๋ยวนี้สบายพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก บ่ถึงว่าสบายดอก แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องได้เฮ็ดงานล่ะพี่น้อง งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าผู้ใดก็ต้องการเงิน เงิน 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 คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ บ่ว่าผู้ใด ฝากเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปพ่อใหญ่สายแล้วก็บ่มีหยังได้ พ่อใหญ่สายก็ได้มากินกาแฟโซเล ขอความเมตตาอนุเคราะห์ เห็นคลิปพ่อใหญ่สายแล้วเบิ่งให้แล้วก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกะโลงให้ได้เด้อ กดซับสไครบ์ให้ได้ครับ ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ ช่องยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ พ่อใหญ่สายเปิดช่องใหม่ ช่องเก่าหั้นบ่ได้สร้างต่อแล้ว ช่องพ่อใหญ่สาย อบต. ครับ ช่องนั้นเอฟซีก็หลายละ 3,000 กว่าแล้วพี่น้อง ก็หยุดสร้าง มาสร้างช่องใหม่ ช่องพ่อใหญ่สายยูทูบเลยพี่น้อง ก็คนผู้เดียวกันล่ะครับ ช่องนั้นก็ยังคือเก่าอยู่ ก็ยังคือเก่า เพียงแต่ว่าบ่ได้สร้างต่อพี่น้อง ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ช่องนี้ยังบ่ทันได้เป็นยูทูบเบอร์ เพียงแต่ต้องได้ผ่านกฎเกณฑ์เขาซะก่อน กฎเกณฑ์ของพียูเพิ่น มีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็มีคนเบิ่ง 4,000 ชั่วโมง บ่แม่นวินาที บ่แม่นนาทีคืออันอื่นเด้ครับ ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง ได้รับ จั่งค่อยสิได้รับใบประกาศ ได้รับพินครับ ภาษายูทูบว่าพินครับ เอาสบายๆ นะพี่น้องเนาะ ได้นั่งอยู่กับเปล กรีดยางแล้วก็นั่งเปลนอนเปล หาบดีกว่านอนเนาะ คอนดีกว่านั่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่งเปลกวยต้องแรงต้องแรงก็เบาแข้งเบาขาพี่น้อง เบิ่งให้ได้เด้อ ได้คันครบ 1,000 คนแล้วก็สิได้รอละเก็บเหรียญ เก็บเหรียญแล้วก็รอรับใบประกาศได้พี่น้อง ปานนั้นได้พี่น้อง บ่แม่นได้เป็นง่ายๆ ปานใดพี่น้อง เอฟซีแต่ละคนนี่ก็พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เห็นแล้วเพิ่นก็สิติดตามเบิ่งวิถีชีวิตนั่นล่ะครับ วิถีชีวิตคือกัน คือคนเฮา บ่ว่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยคนใดก็แล้วแต่ ขอให้ว่าเป็นมนุษย์ มักอยากเบิ่งเรื่องของคนอื่น คือบางคนนี่บ่ได้เฮ็ดครับ บ่ได้เฮ็ดสวน ว่าเขาเฮ็ดสวนจั่งใด วิถีชีวิตของคนแต่ละคนจั่งใดนะครับ ก็คือพ่อใหญ่สายก็เบิ่งคลิปยูทูบผู้อื่นก็เรื่องชนเผ่าเรื่องหยังก็แล้วแต่ทุกอย่าง พ่อใหญ่สายก็เบิ่งคือกัน วิถีชีวิตของคน ความทำมาหากิน บางคนก็บ่ได้เฮ็ด บ่เห็น ก็ได้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันโลกไร้พรมแดนเนาะ เห็นเบิดทุกอย่าง มีเบิดทุกอย่าง ตั้งแต่กินข้าว กินข้าวโซซอยจุ๊หยังมีเบิดแหละพี่น้องเนาะ สอนอาชีพต่างๆ ก็อยู่กับยูทูบเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งวิถีชีวิต เฮ็ดยาง กรีดยาง ตัดปาล์มนะครับ กับวิถีชีวิตเนี่ย ผู้บ่เคยเฮ็ดก็อยากเห็นก็เบิ่งครับ เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่สายเด้อ ขอขอบอกขอบใจขอบคุณเพื่อนๆ FC เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้แล้วก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับ บ่มีหยังหลายดอกพ่อใหญ่สายมื้อนี้ก็ได้ ก็ขอแรงใจจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ